สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะ เดี๋ยวโค้ชจะพาออกออเดอร์ให้ได้ชมกันนะ ด้วยเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายและเทคนิคหลังจีบที่เราเพิ่งพัฒนาขึ้นมาทำเป็นอีบุ๊กออกมาให้ได้ใช้กันแล้วนะคะทุกคนนะ วันนี้เดี๋ยวจะลองหาออเดอร์ทั้งสองรูปแบบให้ได้ดูกัน แต่ไม่รู้ว่าอ่าจะได้ในรูปแบบไหนนะทุกคน โอ้กราฟนี้สวยนะ จุดนี้เป็นจุด follow ได้ไหม สัญญาณ follow trend ขึ้นแล้วนะคะทุกคน ราคาดีเดี๋ยววิ่งขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเราจะซื้อลงนะ ได้ไหม ราคาต้องย่อนะ ไม่ย่อไม่กดนะทุกคนขอราคาดีได้เปรียบมานิดนึง เดี๋ยวได้นะ ชนไหมล่ะ ถ้าชนเหลืองเดี๋ยวเราจะซื้อลงนะทุกคนนะ เดี๋ยวขอขอดูจุดนี้ก่อน โอเค ไม่น่าทันแล้วนะทุกคนเสียดายนะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะเทคนิคของเราออเดอร์มาค่อนข้างไวนะคะทุกคนไม่ต้องกังวลว่าจะหาออเดอร์นานเกินไปนะ ดูหลายๆคู่ก็หาออเดอร์ได้ค่อนข้างไวอย่างน้อยๆสี่ถึงหกคู่ก็ยังดีนะคะ แต่วันนี้โค้ชออกเอ่อเปิดหลายเปิดหลายคู่นะทุกคนนะ เพราะว่าชินกับเทคนิคแล้วนะคะเป็นเพราะเป็นเทคนิคเดิมๆซ้ำๆก็จะเปิดหลายๆคู่แบบนี้แล้วก็ไล่หาดูออเดอร์แบบนี้เรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ มีเงื่อนไขก็ออกไม่มีก็ไม่ออกนะคะทุกคนนะเอ่อ mindset การเทรดของเราวันนี้แผนของเราวันนี้โอ้ขอดูออเดอร์นี้ก่อนเห็นไหมคะมาไวไหมดูซิว่าเราจะออกออเดอร์ได้ไหมอ่าทะลุแนวซ้ายละนะคะทุกคน confirm สวย ไม่ย่อให้เราอีกแล้วนะทุกคนนะ เสียดายอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะก็ไปเลยให้เขาไปก่อนนะคะพูดไปด้วยแล้วก็จะเทรดไปด้วยก็จะประมาณออกออเดอร์ไม่ทันนะทุกคนนะไม่ย่อเราก็จะไม่ได้กดเนาะเอ่อพูดถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้อ่า mindset การเทรดของเราอ่าการอ่าแผนการเทรดของเราเนาะ mindset การเทรดอ่ะขอแชร์ด้วยเลยแล้วกันนะคะใครที่เทรดแล้วยังไม่สามารถทำกำไรได้ลองเอาอ่า mindset การเทรดของโค้ชไปใช้ในวันนี้นะคะเดี๋ยวแชร์ให้เลยเนาะอ่าขอดูออเดอร์ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็พูดคุยกันไปนะคะอ่าสามอย่างนะที่คุณควรมีอ่ามีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะเล่าให้ฟังนะคะสามอย่างมีอะไรบ้างขอดูกราฟไปด้วยนะทุกคนนะจุดนี้จะได้ไหม เทคนิคหลังจีบนะ ถ้าใครยังไม่ชินจีบคว่ำจีบหงาย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใช้นะ สมาชิกนะ สมาชิกเทรดง่ายๆของ ของเราทุกๆท่านเลยนะคะ เอาจีบคว่ำจีบหงายให้ชินก่อนนะ แล้วค่อยนะคะ อ่า ไปเรียนรู้เทคนิคหลังจีบเพื่อพัฒนาต่อยอดให้หาออเดอร์ได้ไวยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะ แต่ว่านะจริงๆแล้วจีบคว่ำจีบหงายยังทำกำไรได้ตามปกตินะคะ win rate ค่อนข้างสูงนะทุกคนนะ ก็ อย่าเพิ่งรีบเนาะ ค่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จีบคว่ำจีบหงายเอาให้แม่นก่อนนะ ค่อยไปใช้เทคนิคหลังจีบ หรือถ้าจะใช้ หรือถ้าใครจะใช้หลังจีบเลยก็ไปใช้หลังจีบเลยเนาะ จีบคว่ำจีบหงายก็ให้วางไปก่อนนะคะ อย่าเอาเทคนิคมาตีกันนะทุกคนนะ อย่าเปลี่ยนเทคนิคบ่อย อ่ะ mindset การเทรดของเราในวันนี้นะ เราจะ ออกออเดอร์สักสองออเดอร์นะ ชนะสองไม้ติดปิดงาน แพ้สองไม้ติดปิดงานนะ หรือถ้ามีแดงขั้นเราอาจจะลากถึงห้าออเดอร์ แต่เราจะนั่งเทรดไม่เกินหนึ่งชั่วโมงในรอบนี้ โอเคไหม อ่ะ อย่างแรกคุณต้องมีท่าไม้ตายในการออกออเดอร์ละนะคะ วันนี้เราเป็นใช้เป็นท่าไม้ตายจีบคว่ำจีบหงายและหลังจีบนะทุกคนนะ อย่างที่สองคือ อ่า เทรดชนะสองไม้ติดปิดงานอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือแผน แผนที่ดีเนาะ สำหรับเรา สำหรับโค้ช หรือสำหรับใครหลายๆคนก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้ แต่ละท่านแต่ละคนนะ mindset การเทรดจะ แตกต่างกันออกไป อ่ะ อย่างที่บอกนะคะ สามอย่าง หนึ่ง คุณต้องมีไม้ อ่า มีเทคนิคที่ดีหรือท่าไม้ตายในการออกออเดอร์ในการเข้าทำกำไร คุณต้องมีเนาะ อย่างที่สองคือแผนที่ดี แผนที่ดีนะ ต้องมีแผนที่ดี ของโค้ชชนะสองไม้ติดปิดงาน แพ้สองไม้ติดปิดงานนะทุกคนนะ อย่างที่สามสำคัญวินัย คุณต้องทำตามแผนในข้อสองอย่างมีวินัย อย่างเช่นวันนี้นะคะ โค้ชชนะสองไม้ก็จะปิดงานเลยค่ะนะ ไม่ลากยาวเนาะ เอาเวลาไปใช้ชีวิตนะคะ อ่ารอบนี้ทำไมหาออเดอร์ยังไม่ ยังไม่ได้กดเลยทุกคน ผ่านไปหลายนาทีแล้วนะคะ ที่พูดไปเมื่อกี้พูดเร็วเกินไปไหมหรืองงตรงไหนกันไหมนะ <laughs> ก็ ทุกคลิปนะ ก็จะพูดเรื่องเดิมๆนะ แล้วก็ออกออเดอร์ให้ได้ชมกันด้วยเงื่อนไขเทคนิคภาพเดิมๆนะคะ จีบคว่ำจีบหงายเนาะ เพิ่มเติมคือมีเทคนิคหลังจีบเข้ามา เริ่มเข้ามาให้ได้ชมกันนะคะทุกคน อย่าลืมสิ่งสำคัญคือเทคนิคทุกเทคนิคนะคะ มันจะไม่มีเทคนิคไหนที่สามารถทำกำไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอนี้ อืม ไม่น่าทันแล้วเนาะ หลังจีบได้ไหมจุดนี้ ข้อเสียของการดูหลายคู่บางทีก็ดูไม่ทันเหมือนกันนะทุกคนนะ เอาที่ไหวเนาะ บางคนดูแค่หกคู่นั่งเฝ้ารอเลยค่ะนะคะ ไม่ต้องเปิดสลับไปสลับมาเหมือนโค้ชแบบนี้นะคะ แต่ที่จริงเรา เราชินแบบนี้เราก็เทรดแบบนี้นะคะ ก็เอาที่ชินตาแล้วก็ไหวนะ <laughs> ไม่ต้องฝืนตัวเองมากนะทุกคน แล้วที่สำคัญอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับใครนะคะ อย่างโค้ชวันนี้กำไรสอง สองออเดอร์ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วนะคะทุกคนนะ ใครที่กำลังมองหาเทคนิคเนาะ ยังไม่มีท่าไม้ตายหรือเทคนิคเข้าทำกำไรนะ ลอง ลองเปิดใจนะทุกคนนะ ขอเปิดเพิ่มอีกสักหน่อยได้ไหม ลองเปิดใจมาเรียนรู้เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายกับโค้ชได้นะคะ เรามีทั้งรูปแบบ อีบุ๊ก นะคะ แล้วก็มี อ่า คลิปสอนให้ แล้วก็ในส่วนของคอร์สเรียนตัวต่อตัวนะคะทุกคนจริงๆวันนี้เราอัดหน้าจอแค่หน้าจอเดียวนะคะ แต่เราอะเราใช้ตอนนี้ใช้อยู่ประมาณสาม สามจอนะทุกคน อีกจอหนึ่งคือเปิดค้างไว้อยู่ไม่ได้สลับ เดี๋ยวถ้ามีจุดออกออเดอร์นะคะ หรือออกออเดอร์แล้วเดี๋ยวจะดึงมาจอนี้ให้ได้ชมกันเนาะ จุดนี้ มีไส้นะทุกคน ระแวงตรงไส้นั่นแหละค่ะ ไส้สามารถเกิดเป็นแนวต้านได้นะ น่าจะขึ้นได้นะจุดนี้ ระแวงไส้นะทุกคน บางทีโดนทุบเป็นแดงก็เป็นได้นะจุดนี้ โอกาสชนะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ เพราะเขาเพิ่งตัดขึ้นมาด้วยเนาะ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวดูคู่อื่นแล้วกันนะคะยังไม่ได้ออกสักออเดอร์เลยนะเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายของเรานะคะ เรามีสคริปต์ให้ได้ใช้ด้วยนะคะ ยิ่งจุด follow trend นะ ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือน แจ้งเตือนว่าสามารถ follow ได้หรือยังนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเทียบเงื่อนไขให้ครบนะ เงื่อนไขก็จะเขียนออกมาเป็นข้อๆให้ได้ ให้ได้จำกัน แล้วก็เอาไปเทรดตามเงื่อนไข ออกออเดอร์ตามเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขก็จะมีประมาณ สี่ห้า ข้อนะคะ แล้วก็ เอ่อ โค้ชก็จะแนะนำในกลุ่ม ไลน์ เสมอนะคะ ว่าจุดนี้เสี่ยงนะ จุดนั้นปลอดภัยนะ ก็จะพยายามแบบแชร์ประสบการณ์ แชร์เทคนิค และแชร์ทริคดีๆให้ได้ชม ให้ได้ ให้ ให้ได้ใช้กันนะทุกคนนะในกลุ่ม คึกคักกันมากเลยนะ กลุ่มไลน์ของเรา มีตรวจการบ้านให้ทุกวันเลยนะคะ อืม จุดนี้สลับสี ถ้าปิด อืม กระโดด ถ้ากระโดดลงมานั่นแปลว่าปิดต่ำกว่าแนวก็ปล่อยเข้าไปก่อนทุกคน การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนนะคะ เน้นย้ำเนาะในเรื่องของการฝากเทรดโค้ชน้ำชานะคะ ไม่ได้มีการฝากเทรดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้มี อ่า ให้มาลงทุนด้วยนะ ไม่ได้ชวนให้มาลงทุนนะคะ ถ้าอยากลงทุนคุณเอาเทคนิคของเราไปแล้วไปทดลองใช้งานก่อน แล้วก็ถ้าดีคุณก็วางแผนการลงทุนของคุณเองนะคะ ไม่ชวนลงทุนนะคะ ไม่รับฝากเทรดนะทุกคนนะ อ่า โอเค จุดนี้ พอดีตามองเห็นพอดีนะคะ ชำเลืองมองขวาเจอปุ๊บ กดปั๊บทันทีค่ะ ลุ้นเลยค่ะ โอเค วินค่ะทุกคน เป็นออเดอร์ที่ค่อนข้างสวยนะคะ เกิดสัญญาณ follow นะคะ แล้วก็ถัดไปออเดอร์เลยนะ ขอเก็บภาพไว้ด้วยนะคะทุกคนนะ นี่แนวอยู่ประมาณนี้นะ ในเรื่องของแนว แนว trend line นะ ทุกคนต้องไปฝึกตีแนว รับแนวต้านและแนว trend line นะทุกคน อ่า ขอเก็บภาพไว้นิดนึงนะคะ ออเดอร์แรกผ่านไปกำไร หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะทุกคนนะ เก็บภาพไว้วิเคราะห์ในกลุ่มไลน์ของเราเนาะ โอเค ออเดอร์แรกผ่านไปนะคะทุกคน อ่า ขอเก็บไปอีกจอหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ โอเค ออเดอร์แรกกำไรนะคะ เดี๋ยวเราหาอีกสักหนึ่งออเดอร์เนาะ ก็พยายามจุดเมื่อกี้เป็นจุดสัญญาณ follow นะคะ อ่า เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายจุด follow trend นะคะ ต่อไปก็จะหาหลังจีบให้ได้ชม แต่ถ้าเจอ follow trend ก็อาจจะออก follow ก่อนนะคะ ทุกคนก็จะปิดงานก่อนเนาะ ขอแค่สองออเดอร์ติดปิดงานนะคะ เฮ้ย อันนี้สวยนะ สามรอบ จะได้มีแดงเล็กก่อน การออกออเดอร์นะ สมาชิกเทรดง่ายๆของเรานะ ให้ออกหลังแท่งสัญญาณ follow นะคะทุกคนนะ ถ้าไม่มีสัญญาณก็พยายามเลี่ยงในการออกออเดอร์เนาะ ในจุด follow trend ของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะ เงื่อนไขจีบคว่ำจีบหงายมันมีอะไรบ้างนะคะ ใน ใน อีบุ๊กของเรานะ บอกหมดเลยนะ ละเอียดถึงขั้น อ่า ตั้งแต่การตั้งค่านะคะ ตั้งค่า indicator มีตัวไหนบ้างนะ การตั้งค่าเราจะแจ้งว่ามีเส้นอะไรบ้าง indicator ตัวไหนบ้าง oscillator ตัวไหนบ้าง สคริปต์ตัวไหนบ้างที่จะ อ่า ติดตั้งเข้าไปนะ บอกหมดเลยนะทุกคนนะ จริงๆ indicator ที่เราใช้ในเงื่อนไขไม่ได้เยอะขนาดใน ในภาพของโค้ชนะคะ บางตัวก็เอาเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะเอามา test นะคะ คนมาดูออเดอร์นี้ เห็นทิ้งไส้ชนแนวนะ นี่เดี๋ยวโค้ชตีแนวให้ดูนะคะ แนวอยู่ตรงนี้นะทุกคน เห็นแท่ง confirm ไส้ยาวทิ้งไส้ โค้ชเห็นวิ่งชนแนวต้านปุ๊บ ก็เลยกดสวนมาลุ้นกันออเดอร์นี้ เทคนิคหลังจีบจะ win ไหม อุ๊ย อ่า โอเค win ค่ะทุกคน ชนะสองไม้ติดปิดงานไม่ไปต่อแล้วนะ ชนแนวกดสวนนะคะ จุดนี้ต้องมีแนว แนวซ้ายมืออิงนะทุกคนนะ ถ้าไม่มีแนวอิงมีโอกาสไหลหรือไปต่อได้นะทุกคน อันนี้ฝากให้คิดในส่วนของเทคนิค หลังจีบคว่ำจีบหงาย ถ้าใครยังไม่ชินกับการมองแนวรับแนวต้าน หยุดก่อนแล้วไปเทรดเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายในจุด follow trend ปลอดภัยที่สุด win rate สูงที่สุดนะคะ หลังตัดนะ หลังตัดเราพักตัว follow ต่อเนาะ เงื่อนไขของเราชัดมากนะทุกคนนะ โอเค วันนี้ก็ชนะสองไม้ติดปิดงานทั้งในรูปแบบของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายและเทคนิคหลังจีบคว่ำจีบหงาย วันนี้สมบูรณ์แบบเนาะ ชนะสองไม้ติดปิดงาน win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้บวกกำไรมาสองออเดอร์เนาะ สามพัน กว่าบาทก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติต่อไปได้เนาะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ วันนี้ก็ใช้เวลาเพียงเท่านี้แล้วก็ปิดงานได้ ด้วยเงื่อนไขของจีบคว่ำจีบหงายและหลังจีบคว่ำจีบหงาย ใครสนใจเทคนิคเทรดง่ายๆเทคนิคดีๆแบบนี้ก็สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ เรามีในรูปแบบ อีบุ๊กฟรีแบบมีเงื่อนไขนะคะ และโปรโมชั่น ดีๆ ให้ทุกๆเดือนเลยนะ โอเค สำหรับวันนี้เราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครสนใจเนาะ ก็ทักไลน์กันมาพูดคุยกันนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะทุกคน โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้โชคดีและประสบความสำเร็จในด้านการเทรดอย่างมั่นคง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเราทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ